ยังมีอีกหลากหลายพื้นที่ด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะที่มีการเลือกสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการเลือกตั้งนะคะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างต้องบอกเลยว่าวันนี้คึกคักและเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ เริ่มต้นกันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะที่หน่วยเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่สามเขตเลือกตั้งที่หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในโดมอเนกประสงค์เทศบาลตำบลหัวรอค่ะนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพบว่าหน่วยมีความพร้อมนะคะที่จะให้บริการกับพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์มาใช้สิทธิ์กันในวันนี้ตั้งแต่ก่อนเปิดหีบเลยค่ะซึ่งมีการเปิดหีบนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาแล้วก็พบว่ามีประชาชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางมารอการลงคะแนนตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อมีการเปิดหีบเลือกตั้งนะคะก็มีประชาชนที่มีสิทธิ์ทยอยเดินทางเข้ามาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นค่ะที่มีความตื่นตัวในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้พร้อมกับเชิญชวนนะคะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่รวมพลังออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยค่ะขณะที่หน่วยเลือกตั้งในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลวังทองอำเภอวังทองนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศก็ค่อนข้างจะเงียบเหงามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งบางตาค่ะและส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุวัยทำงานที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
ครับส่วนที่จังหวัดตากนะครับด้านของนายชูชีพพงษ์ชัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็ได้ลงพื้นที่ติดตามการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากที่เขตเลือกตั้งที่หนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สามวัดโพธารามครับศาลาอเนกประสงค์ตำบลระแหงและเขตเลือกตั้งนะครับที่สี่หน่วยเลือกตั้งที่สิบหกหมู่ที่สิบสามศาลาบ้านตลุกศักดิ์ประชาสามัคคีตำบลวังหินอำเภอเมืองตากซึ่งโอกาสนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็ได้เชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งสภาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่ออยู่ในบัญชีของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยบรรยากาศครับตั้งแต่เปิดหีบเลือกตั้งก็พบว่ามีประชาชนครับทยอยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่อง
ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะนายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ผู้ตรวจการการเลือกตั้งและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ เขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ณโรงเรียนเทศบาลวัดคลองโพบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องค่ะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับบรรยากาศการเลือกตั้งสจนะครับไม่คึกคักนะครับบางหน่วยมีความเงียบเหงา บางหน่วยครับยังพอมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นบริเวณนะครับอากาอาคารป้องกันนะครับและบรรเทาสาธารณภัย หน่วยเลือกตั้งที่ เจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ก็มีประชาชนนะครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งบางตาครับตั้งแต่เปิดหีบ ขณะที่อำเภอเมืองเขตสี่ครับที่โรงเรียนบ้านลำมะโกรกนะครับหมู่ที่หกตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรก็เป็นหน่วยเลือกตั้งเดียวครับที่มีหน่วยเลือกตั้งถึงเจ็ดหน่วย เนื่องจากว่ามีประชาชนผู้ใช้สิทธิ์นะครับมากที่สุด จึงมีประชาชนผู้ใช้สิทธิ์นะครับเดินทางมาใช้สิทธิ์มากกว่าหน่วยเลือกตั้งอื่นๆ
จังหวัดอุทัยธานีค่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ในพื้นที่ แปด อำเภอของจังหวัดค่ะ ซึ่งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในช่วงเช้าก็มีประชาชนทยอยออกเดินทางมาลงคะแนนกันอย่างต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ ขณะนี้เองยังเหลือเวลาอีกประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์กันได้จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ปิดท้ายนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายสืบพงษ์นิ่มภูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ได้มีการตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยการเปิดหีบเลือกตั้งนะครับตลอดจนการมาลงคะแนนเสียงใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ของประชาชนในพื้นที่ครับณเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สิบเจ็ดและสิบแปดสถานที่เลือกตั้งครับโดมโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมงคลตำบลลมสักอำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็ตั้งเป้าว่าจะมีผู้ออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบห้า